<laughs> ถ้าพวกแกยังไม่คิดที่จะต่อสู้อีกแล้วก็ ดาวดวงนี้จะต้องโดนฉันทำลายจนไม่เหลือซากแน่
เอาละครับผมสวัสดีกันทุกคนด้วยนะครับวันนี้คุณอยู่กับผม Howdy Channel ในเกม Dragon Ball Dokkan กันอีกแล้วนะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิว broly ม่วง EZA นะ ที่เพิ่งจะได้ EZA ในกิจกรรม Worldwide Part แรกนี้นะครับผม เหมือนจะเป็นตัวเดียวเองมั้งที่จะได้ part พี่ทุย เหมือนจะเป็นตัวเดียวเองมั้งที่ได้ EZA นะครับผมใน part แรกนะส่วน part ที่ 2 ตอนนี้ประกาศแล้วนะครับว่าใครจะได้ EZA นะครับผมนั่นก็คือตัวนี้นี่เอง broly เขียวตัวนี้นะครับผมซึ่งยังไงมันก็ต้องมาอยู่แล้วอ่ะใช่ไหมล่ะเพราะว่ามันเป็นธีม broly ทั้งหมด3 part เลยนะซึ่งตัวเนี้ยไม่มาเนี่ยถือว่าแปลกมากๆแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรา ค่อยว่ากันใหม่ครับผมเดี๋ยวเรามาดูตัวนี้กันก่อน เรามาสนใจตัวนี้กันดีกว่านะครับผมว่า เอฟเฟกต์หลังที่ EZA เนี่ยมันเป็นมายังไงนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มจาก Passive Skill กันก่อนเลยไป Passive Skill จะมีอะไรบ้างข้อ 1 จะเป็นการเพิ่มคีบวก3แล้วก็ ATK Defense เพิ่มอีก 260% ตั้งต้นนะครับผมก็ถือว่าเยอะมากพอสมควรนะ ต่อไปข้อ 2 จะเป็นการลด damage ที่ได้รับได้เพิ่มโอกาส critical อีก 26% ซึ่งหมายความว่ามันจะมีการลด damage ที่มันได้รับการโจมตีเนี่ยลดเพิ่มไปอีก 26% นะและมีโอกาสติด critical อีก 26% ก็ถือว่าดีมากพอสมควรนะผมว่าจากเดิมนี่ถ้าเกิดผมจะไม่ผิดนะมันน่าประมาณสัก 18% ได้นะนี่เพิ่มมาอีก 26% ก็ถือว่า เยอะมากพอสมควรแล้วนะผมคิดว่านะโอเค ต่อไปข้อที่ 3 เมื่อมีการโจมตีธรรมดาจะเพิ่ม ATK Defense อีก 26% และมีโอกาส 50% ติดเป็นท่าไม่ตายนะครับผมอันนี้คือหลังยิงนะ ย้ำว่าหลังยิงนะครับผมจะมีการเพิ่ม ATK Defense อีก 26% หลังยิงถ้าไม่ตายนะครับผมต่อไปข้อที่4ข้อที่ 4 เริ่มจะมีเงื่อนไขแล้ว เงื่อนไขก็คือเมื่อเจอศัตรูที่เจอ cat เป็นเพียวไซย่าไฮบริดไซย่าหรือ Movie Hero เนี่ยจะมีการเบิ้ลธรรมดาและมีโอกาส 70% ติดเป็นท่าไม่ตายนะครับผมและมีการลด damage และ เพิ่มโอกาสติด critical อีก 18% นะครับผมหลังยิงนะอันนี้คือหลังยิงนะครับผมซึ่งรวมกับข้อ2ด้วยเนี่ยมันเป็น 44% แล้วผมว่าแม่งมันดีมากเลยนะอีกอย่าง cat ข้อเนี่ยมันก็ทำง่ายมากด้วย เพราะว่ามันง่ายๆครับเพราะว่าหลังๆเนี่ยด่านนักยากเนี่ยก็เจอตัวใน cat เนี่ยซะส่วนใหญ่แล้ว มันไม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับที่มันมีแต่ red zone ซึ่ง red zone ส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะเป็นอะไรครับเป็นตัวร้ายใช่ไหมครับมันยากไงซึ่ง broly ตัวเนี้ยไปเล่นอ่ะมันไม่ตอบโจทย์แน่นอนอีกอย่างด่านยากสมัยเนี้ยก็มีแต่ blue zone ใช่ไหมนะครับซึ่ง blue zone เนี่ยมันจะมีอะไรบ้างอ่ะก็เป็นพวกโกคูเบจิต้าโกฮังอะไรเงี้ยสลับกันไปมานะครับผมแล้วก็จะมีตัว Movie Hero ด้วยซึ่งมันก็เพิ่มมาหลังจาก EZA ด้วยนะไอ้ broly ตัวเนี้ย ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยมันจะมีแค่2 cat เองมั้ง จะมีแค่เพียวไซย่ากับ ไฮบริดไซย่านะแค่2 cat แต่หลังจาก EZA เนี่ยมันเพิ่ม Movie Hero มาด้วยMovie Hero ก็มีเยอะแยะเลยใช่ไหมล่ะ อย่างไหนจะพิกโกโลอ่ะพิกโกโลก็ได้แกมมา1แกมมา2นี่ก็นับอะไรที่มันเป็นตัวดีใน Movie Hero เนี่ยมันนับหมดเลยครับผม broly ตัวนี้นะมันก็เลย run passive ตัวเนี้ยง่ายมากๆเลยนะครับผมอีกอย่าง damage ก็จะเพิ่มขึ้นด้วย ตอนแรก damage มันจะอะไรหลังยิงมันแค่ 26% ใช่ไหมล่ะพอมันเจอศัตรูที่ตรง cat ที่มันต้องการเนี่ยเป็นไงเป็น 44% อ่ะมันก็เยอะขึ้น แถมยังมีการลด damage เพิ่มขึ้นอีกอ่ะเป็นไงล่ะ ผมว่าตีแทบจะไม่เข้าแล้วนะยกเว้นแต่มันจะไปเจอด่านที่แบบ มันยังไงมันแรงจริงๆอ่ะแล้วเรายัง stack defense ยังไม่มากพอก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ตรงนั้นด้วยนะครับผมโอเคต่อไปข้อที่ 5 ข้อสุดท้ายละ อันนี้คือแน่นอน 100% เลยถ้าเกิดเจอโกคูเนี่ยมันจะเป็นการเบิ้ลท่าไม้ตาย100 ล้านเปอร์เซ็นต์แน่นอนครับผมเพราะแม่งเกลียดโกคูมากๆเลยนะครับผมไม่รู้จะเกลียดอะไรนักหนา <laughs> ซึ่งมันไม่นับร่างปลอมนะ ร่างปลอมนี่คือจะเป็นร่างที่เหมือนกีนิวยึดร่างโกคูอ่ะอันนั้นน่ะไม่นับนะส่วนโกคูแบ็คผมไม่มั่นใจว่ามันนับหรือเปล่านะซึ่งน่าจะไม่นับแหละเพราะมันก็เป็นร่างปลอมเหมือนกันพร้อมลด damage ที่ได้รับและเพิ่มโอกาส critical อีก 15% นะครับผมก็จะประมาณนี้นะสำหรับ passive broly ตัวนี้นะครับผม ซึ่งดูจาก passive แล้วเนี่ยผมแนะนำว่าเล่นช่อง 2 ดีกว่านะ เพราะมันเป็นตัวสล็อตช่อง 2 อยู่แล้วไงตัว broly ตัวเนี้ย ส่วนถ้าเกิดใครอยากที่จะลองเล่นช่อง 1 หรือ ไปเจอ turn ที่แบบว่ามันไม่มีตัวละครแท้งสำหรับช่อง 1 เลยเดี๋ยวผมจะพามาดูท่าไม้ตายก่อนว่ามันเหมาะที่จะเล่นเป็นช่อง 1 แทนตัวอื่นก่อนได้ไหมเดี๋ยวเรามาดูท่าไม้ตายกันนะครับผมว่าหลังยิงแล้วเนี่ย มันจะเป็นการ stack อะไรบ้างนะครับผม หลังยิงท่าไม้ตายจะเป็นการ stack ATK Defense เอ้ย จะเป็นการ stack ATK 50% และ Defense อีก 20% นะครับผมซึ่งจากเดิมเนี่ยมันจะ stack แค่อย่างละ 20% เท่านั้นเองนะครับผมซึ่งมันจะเพิ่มแค่ ATK มา 30% เป็น 50% นะครับผมซึ่งเรามองตรงนี้เนี่ยเราก็มอง ออกแล้วใช่ไหมครับว่ามันควรที่จะเล่นช่องไหน ซึ่งควรเป็นช่อง 2 อยู่แล้วนะครับผมส่วนถ้าใครอยากจะลองเล่นช่อง 1 จริงๆเนี่ยหรือไม่มีทีมที่เป็นตัวแท้งช่อง 1 จริงๆเนี่ยผมมองว่าใช้ item วิสกันไปก่อนดีกว่า หรือโจมตีครบประมาณสัก4รอบ5รอบเนี่ยผมว่าน่าจะยืนช่อง 1 ได้แล้วถ้าเกิดตัวละครตัวนั้นมันไม่ตีไม่แรงนะก็น่าจะยืนแท้งช่อง 1 ได้อยู่โอเค ต่อไป Active Skill จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อใส่ท่าไม้ตายทั้งหมดครบ 4 ครั้งนะครับผมย้ำนะครับผม 4 ครั้งนะครับเอฟเฟกต์มันจะเป็นการเพิ่มคีย์บวก6แล้วก็ ATK Defense เอ้ย ATK Defense อีกเพิ่ม ATK อีก 60% และจะเป็นการตีเข้าสี 1 turn นะครับผมตีเข้าสี 1 turn นะ ไอ Active Skill เนี่ย คือมันจะเป็นการระเบิดพลังและยิ่ง stack เยอะยิ่งแรงยิ่งแรงแน่นอนครับผม damage ปาไป 10 ล้านได้ง่ายๆหมูๆเลยครับผมเดาเลยผมว่าเลยไม่เดาหรอกผมว่างั้นเลย 10 ล้านแน่นอน 100% แน่นอนโอเค ต่อไปจะเป็นการ อัพคิหรือจะเป็นการอัพเบิลนำ อันนี้ขึ้นอยู่กับสไตล์การเล่นของคุณนะครับผมว่าจะอัพเป็นเบิ้ลนำหรือคินำเพราะว่าไอตัวละครตัวเนี้ย มันให้โอกาสหมดเลยอ่ะทั้งโอกาส critical โอกาสเบิ้ลถ้าไม่ตายถ้าเกิดเจอศัตรู ตรงแคทหรือเจอโกคูหรือมันมีโอกาสมาให้อยู่แล้วอีก 50% อ่ะ แค่นั้นแหละ คุณก็ลองไปปรับสไตล์การเล่นของคุณดูนะครับว่าจะเป็นการเบิ้ลนำหรือคินำนะครับผมถ้าเป็นผมอ่ะผมจะเป็นการเบิ้ลดีกว่าซึ่งเบิ้ลเนี่ยเบิ้ล ซึ่งเบิ้ลเนี่ยมันจะ เขาเรียกว่าไงมันก็มีโอกาสตีบอสจบได้ไวขึ้นนะอย่างน้อยถ้าเกิดมันตีสี่รอบมันไม่ตายอ่ะแต่ว่ามันติดที่เราอัพเบิ้ลนำอ่ะอย่างน้อยมันตายได้นะ ผมว่าเบิ้ลนำเนี่ยดีที่สุดแล้วแหละ เดี๋ยวเรามาลอง test กันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับผมสำหรับ broly EZA ม่วงดาวลุง 100% นะครับผมว่า damage มันจะจุกใจมากแค่ไหนเดี๋ยวเราไปลุยกันดีกว่าครับผมไป เปิดมาแล้วผมด่านแรกเลยโอ้โหตัวที่ออกมานั้นแบบ สุดยอดมาก แย่แล้ว ชิบหายละ แม่ง <laughs> เยอะไปตีในช่อง2ช่อง3เยอะด้วยแม่งจะเอาใครไปแทงดีวะนี่แหละครับมันยากตรงนี้แหละครับคือมันไม่มีตัว คือมันมีช่อง1ก็จริงอ่ะแต่ว่าถ้ามันไปลงช่อง2ช่อง3เยอะ มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ แต่ว่าด่านนี้ไม่เป็นไรนะเพราะว่ามันสามารถลด damage ศัตรูได้นะแต่ว่าก็ต้องดูว่าลดแล้วมันยังจะตีแรงอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่า เอาละ จะ ยังไงดี จะเสี่ยงทาเลตไป แทงดีไหมช่อง1ถ้ามันใส่แล้วไม่ตายคือจบแน่นอน ผมเชื่อว่ามันยังไม่ใส่หรอกถ้าไม่ตายช่องแรกอ่ะก็หวังว่าเจ้าคูลเลอร์ช่อง3เนี่ยมันจะตีไม่ตายแบบหนักๆทุกรอบไปนะมันจะได้ลด damage ของฝ่ายตรงข้ามได้ไง คูลเลอร์ ข้าหวังพึ่งเจ้าอยู่นะไป โอ้โห เชี่ย 500,000โอ้โหเมื่อกี้ถ้าเกิดมันใส่ ulti มาคือจบเลยนะเมื่อกี้ขนาดตีธรรมดายัง500,000อ่ะ โอ้จะไปรอดได้ไง คือด่ามันดีอย่างหนึ่งคือมันแค่ phase เดียวนะแต่เพียงว่ามันจะแลกกับการที่บอสเนี่ยมันจะโจมตีแรงขึ้นเท่าตัวเลยนะผมว่าก็อย่างนี้แหละ โอ้ยอย่าเบิ้ลธรรมดาดีติดไม่ตายหน่อย โอ้โหแม่งดู เรียบร้อย เนี่ยมันจะโอ้ยมันจะเป็นอย่างนี้แหละมันจะไม่ค่อยเบิ้ลติดถ้าไม่ตายอ่ะ มันจะเป็นอย่างนี้แหละครับ ปกติกูไม่ได้โชว์เลยแม่งเอ้ย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาแล้วครับผมรอบนี้เปิดเทอมมาดีมากเลยนะครับเนี่ย เอาละเดี๋ยวจะให้ broly เนี่ยแทงช่อง1ไปนะแล้วก็ broly ม่วง อยู่ช่อง2ไปผมเป็นช่อง2แล้วส่วนช่อง3ก็ต้องลุ้นเอานะครับว่าฮิโรกะมันจะหลบหรือเปล่านะ เดี๋ยวดู damage broly กัน7.8 ล้าน เป็นไงเริ่มต้น7.8 ล้านละ ติดคีย์ไหม โอ้มเรียบร้อยครับติด critical 8.3 ล้าน นี่แค่แบบยังไม่ stack แบบเพิ่งจะครั้งแรกนะเพิ่งจะ stack แค่ครั้งแรกนะ อย่าลืมนะครับว่ามันมี damage หลังยิงอีกที่ 26% นะครับผม อีกรอบนึงเนี่ยการันตีอันนี้คือการันตีละการันตีไม่เจอโกคูแน่นอนใส่ท่าไม่ตาย ปุ๊บบับเท่าไหร่ครับ5.1 ล้านไม่ติดคีนะอันนี้คือจากกระดานแล้วโอ้เสียดายเหมือนกันแม่งไม่ติดเป็นท่าไม่ตาย มาฮิโรกาจัดการไป เมื่อกี้ stack ได้อยู่ที่ประมาณ 150% นะ ATK แล้วก็ defense เพิ่มเป็น 60% นะเดี๋ยวเราดูว่า turn ต่อไปเนี่ยผมจะลองเอามันไปช่องหนึ่งดูที่ว่ามันจะยืนอยู่ได้ไหมมันจะแทงได้ไหม โอเค รอบนี้ ชิบหายละ เดี๋ยวให้ฟิเซอร์ไปด้านหน้า คูลเลอร์เอาอย่างนี้เชี่ยคูลเลอร์แม่ง โอ้ย ให้ตีท่าใหญ่ได้ไหมถ้าตีท่าใหญ่มันจะแตกไอ ATK ไง broly ตัวนี้ แม่งลูกแก้วไม่เก็บไม่ครบ7ลูกอีก เสียดายไม่เป็นไร มันต้องหลบอะไม่หลบคือจบอะถ้าเกิด ulti มา ทีม Movie Hero เนี่ยถ้าเกิดตัวแท้งเนี่ยจะมีนี่แหละครับผมฟิเซอร์โกลเด้นล่างนี้นะ LR แล้วก็จะมี Broly Movie นี่ก็แท้งได้อยู่ตัวใหม่อะมันก็แท้งได้อยู่แหละตัวใหม่ แล้วก็จะมี ถ้าเป็นภาคซูเปอร์ก็จะเป็น broly 9 ปีbroly 9 ปีแล้วก็ตัวเซลแม็กนะ แค่นี้แหละมั้งถ้าเกิดผมจำผิดนะมีแค่นี้แหละน่าจะมีแค่นี้แหละไม่น่าจะมีตัวอื่นละ เดี๋ยวต้องรอไอ้ถ้าเกิดทีมถ้าใครอยากเล่นทีม Movie Hero เอ้ย Movie Hero ใช่ ทีม Movie Boss เดี๋ยวต้องรอไอ้ broly เขียวก่อนถ้า broly เขียว EZA เมื่อไหร่แล้วมาเมื่อไหร่เนี่ยรับรองว่าประจันบานแน่นอนทีมนี้กลับมาแข็งแกร่งอีกครั้งแน่นอน ถึงจะไม่มี broly ตัวใหม่สีเขียวก็น่าจะเล่นได้แล้วนะ ก็น่าจะเล่นได้แล้วแหละ ถ้าเกิดใครมีตัวละคร2ตัวนี้นะ broly ม่วงกับ broly เขียวเนี่ยผมคิดว่าน่าจะ เล่นได้แล้วแหละมันก็น่าจะโอเคแล้วแหละเพราะว่ามันก็อย่างน้อยก็มีตัว damage แล้วไง เอาละรอบนี้เดี๋ยวจะแปลงร่างเลยดีไหม ถ้าแปลงร่างเลยมันผมกลัวว่ามันฆ่าได้ก่อนว่ะ ว่าอย่างต่ำอ่ะมันตีได้2รอดอ่ะแน่นอนแล้วก็ broly ตัวนี้มันก็ตีแรงอีกอ่ะมันก็จะมีเรื่องของการเพิ่ม damage อีกเมื่อเจอโกคูอะไรเงี้ย อัตรากิจติด <laughs> critical อีกเอาเข้าไปเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าด่านเนี่ยมันไม่ได้ ยากอะไรเลยบอสมันก็ไม่ได้ถึกอะไรมากขนาดนั้น น่าจะไม่ได้ปลด active นะ ถ้าไม่ใส่ turret นี่จะเป็นยังไงวะมันจะ ไม่ตายแบบไหมถึงไม่ตายรอบนี้ก็ตายรอบหน้าผมคิดว่า มันจะจบแค่ turn นี้แหละเดี๋ยวดูก่อนถ้าเกิดไม่ตายก็ มันจะอยู่ถึง turn ถัดไปได้ไหม เดี๋ยวถ้าไม่ถึงเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนด่านนะ ไปเดี๋ยวดูรอบนี้ไปก่อน ไม่ติดไม่ตาย โอ้โหได้ไงวะ เอาดูนะ broly จะปิดฉากได้หรือเปล่าตีมาก็ไม่เข้าตีมาเลย ตี10 ครั้งก็ไม่เข้าอ่ะผมพูดเลยอ่ะ broly ตัวเนี้ย ตัวใหม่เนี่ยอ่ะ เพราะมันมีการ damage ที่ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันตอนแปลงร่างอยู่ที่4 turn นะ มาเลย8,800,000ถ้ามันตีครบ5 ครั้งแบบเป็น ulti ทั้งหมดเลยนะ10 ล้านถึงแน่นอน ไป รอบที่2แล้ว9,300,000เป็นไง บุ๊บบับติดขี้นั่นแหละโอ้ผมว่าฆ่าได้แน่นอนเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้ว <laughs> ไม่ได้ปลด active เลย เรียบร้อยครับผม เป็นไงครับความโหดของมันผมบอกแล้วตัวนี้มันเป็นตัว the แบกแห่งทีม damage movie boss part แรกอะให้ตัวนี้ไปก่อนเดี๋ยว part 2เดี๋ยว broly เขียวจะตามมา ถ้ามี2ตัวเนี้ยในทีมนะเรียบร้อยครับผม ทีมคุณจะเก่งขึ้นมาอย่างก้าวกระโดดอะถึงจะไม่มีตัวใหม่ก็ตามแต่ถ้ามีตัวใหม่ด้วยเนี่ย ไปด่านไหนผมคิดว่าเล่นได้นะเล่นได้เกือบทุกด่านนะถ้าเกิดไม่ซวยเกินไปนะครับผม ผมจะลองเปลี่ยนด่านไปเล่นด่านใหม่ดีกว่าเพราะว่าด่านเนี้ยมันก็ไม่ถืออะไรมากมายนะ เดี๋ยวเราลองมา test ด่านใหม่ดูนะครับผมว่าด่านนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับผมลองไป test ด่านอื่นนั่นแหละแต่แม่งไม่รอดครับผมตาย <laughs> เพราะว่า มันตีแรงเกินไปนะครับผมด่านสมัยใหม่แล้วเนี่ยมันตีแรงนะก็เลยต้องมาหาเล่นด่านสมัยเก่าๆนะครับผมถึงจะอยู่รอดได้จนถึง แบบจนถึงได้โชว์อ่ะเอาแค่นี้ดีกว่า <laughs> โอเค ก่อนที่ถึงฉากนี้ผมได้ stack ไปแล้วนะประมาณ3รอบนะครับผมเหลืออีกรอบนึงจะสามารถปลด active ได้แล้วเดี๋ยวผมจะดูเลยว่า เมื่อมันแยกกับ broly เขียวเนี่ยมันจะ damage ไปเท่าไหร่ตอนนี้มันจะมี damage ของคู่ลิงก์นะครับผมเดี๋ยวเราลองจับแยกดูว่าถ้าเกิดไม่คู่กับ broly แล้วเนี่ย damage มันจะลดลงไปมากแค่ไหนนะครับผมโอเคไปเฮ้ยด่านนี้มันห้ามหลบนี่หว่าแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับผมลืมไป ว่าด่านนี้มันห้ามหลบผมเลยเอา broly ไปไว้หน้าไง เมื่อกี้ผมกด item วิทไปด้วยนะเมื่อกี้ถ้าเกิดไม่กดเนี่ยน่าจะเข้าอยู่หลักประมาณหลักหมื่นได้อะ แต่ก็น่าจะไม่เข้านะถึง ulti มาก็ไม่น่าจะเข้าหรอก ไอ้ broly เขียวมันจะ ตีตายก่อนไหมวะเนี่ย <laughs> อย่าเพิ่งตายนะอย่าเพิ่งตีตายนะ เหลือไว้ตัวมึงอีกตัวหนึ่งเล่นด้วยนะเฮ้ยไม่ได้อยู่ได้อยู่มันสีมันแพ้ทางกันนี่หว่าได้อยู่ ไป ติดคีไหมไม่ติดนะครับผม เมื่ออีกรอบนึงเป็นธรรมดาเฉยเลย แต่ก็ดีแล้วให้ตัวมันอีกตัวหนึ่งมันโชว์ดีกว่า เดี๋ยวมันจะน้อยหน้าไง ulti มาแล้วไม่เข้าแน่นอน เพราะว่าเพิ่งจะแปลงร่างไปนะครับผมเพราะมันมีการ damage อยู่4 turn อ่ะ8 ล้าน 4โอเค โค้ดไลน์ไป บีบบีบบีบไปพลังจิ้ว ตุ้มติดคีไป5 ล้าน 8นะครับผม ไม่ธรรมดาอีก มียังเป็นท่าไม่ตายยังไม่ถึงการันตีนะมันจะตีทั้งหมดประมาณ4รอบนะถ้าเกิดเจอตัวที่ตรงแขนของมันนะครับผม อันนี้รอบที่3แล้ว ปั๊บไม่ติดคีไม่เป็นไร รอบสุดท้ายการันตีแน่นอนมาเจอโกคูครับผมนี่เป็นไง9 ล้าน 3แล้วโค้ดไลน์ไปอีก ติดคีไหมขอคิดหนักๆได้ไหม ปุ๊บ6 ล้าน 3อันนี้จากกระดานแล้ว เพื่อนธรรมดาอีก เฮ้ยตอนนี้ stack ไปประมาณสัก200ขึ้นแล้วประมาณ200เมื่อกี้มัน2รอบใช่ไหมเอ๊ะ3รอบ ประมาณ เกือบ300แล้วอ่ะประมาณ300แล้วอ่ะตอนเนี้ย เอาละต่อไปถ้าเกิดมันยังรอดไปถึงด่านสุดท้ายได้นะเดี๋ยวได้เวลาปลด active กันนะครับผมโอเค ใช้วิไปเลยครับเพื่อความมั่นใจ <laughs> เพราะว่าด่านนี้มันก็ตีแรงเหมือนกันนะทำไปเล่นไปนะครับผม ถึงจะเป็นด่านเก่าแต่มันก็แรงเอาเรื่องเหมือนกันนะอย่าทำไปเล่นไปนะครับผม มา แต่ด่านนี้มันก็ดีอย่างหนึ่งคือมันสามารถลด damage ได้ไงแล้วเราเอาคูลเลอร์เนี่ยไปลด damage มัน คิดว่าน่าจะอยู่ถึง น่าจะรอดนะ phase turn นี้น่าจะรอดอยู่ถ้ามันไม่ ulti ใส่คูลเลอร์นะ น่าจะรอดอยู่ ไปตอนนี้ก็ให้มันลด damage ไป แต่ไม่แค่พูดถึง broly ตัวเนี้ยมันก็ตีได้หลายรอบเหมือนกันนะเมื่อกี้เห็นไหมตีทั้งหมด5รอบเลยถ้าเกิดคุณดวงดีเนี่ย มันตีถ้าไม่ตาย5รอบเลยนะ ผมเคยเจอมาแล้วไปเล่นนอกรอบมาเคยเจอมาแล้วมันตีถ้าไม่ตายทั้งหมด5รอบเลยนะ ถ้ากับว่าคุณสามารถ stack damage ได้ประมาณ 250% เลยนะถึง ใน turn เดียวอะ turn ต่อไปคุณสามารถแบบกด active มันไล่เลยเวลามัน กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมแต่ว่าอย่าเพิ่งไปกดดีกว่า เอาไว้ stack เยอะๆก่อนค่อยกดทีเดียวนะเอาไว้กดตอน phase สุดท้ายก็ได้แบบปิดฉากเลยคิดว่าปิดฉากได้ก็กดแม่งเลย โอ้โหแม่งโดนท่าไม่ตายไปเหี้ย500,000แม่งเอ้ยไม่หลบอีกอะไรวะ <laughs> แม่งไม่หลบอีกอะไรวะเนี่ย โอ้โหถ้าเมื่อกี้ไม่กด item วิทนี่คือตายแน่นอนครับผม เอาล่ะมันเหลือ4หลอด ชิบหายละ broly เขียวมันจะตีตายมั้ยวะเนี่ย ยังไม่ปลด active ดีกว่า กันไว้กันไว้ก่อนกันไว้ก่อน เดี๋ยวมันจะตีตายนะ กันไว้ก่อน ไป เอาว่าเดี๋ยวผมจะข้าม turn ตอนมันมาเลยแล้วกันเนาะ เฮ้ยผมว่าแม่งไม่น่าจะ <laughs> อยู่เฮ้ยเดี๋ยว ไม่ได้อยู่ถึง turn ถัดไปไหมเนี่ย ไม่ได้อยู่แต่ว่ามันก็ ตีรอบเดียวเองอะ <laughs> อีกแล้วผมวางแผนผิดอีกแล้ว โอ้ยเบิ้ลอีกโอ้ยพอแล้วมั้ง พอแล้วมั้งไม่ต้องโชว์อะไรขนาดนั้นก็ได้ผมมาโชว์ broly ม่วงผมไม่ได้มาโชว์ broly ของคุณ พอแล้วมั้ง ที่โอ้เสียดายอ่ะมันตีได้รอบเดียวเองอ่ะ <laughs> ถ้ามันตีทั้งหมด3รอบอย่างน้อยเราจะได้เห็น damage หลังจาก active ไงว่ามันเพิ่มไปเท่าไหร่อ่ะ เสียดายเหมือนกันแต่ไม่เป็นไรช่างมันแล้วกัน เอาละ เดี๋ยวเวลาปลด active มันแล้ว <laughs> เดี๋ยวเรามาดู damage กันดีกว่านะครับว่ามันจะโหดมากแค่ไหน broly ที่ stack ประมาณ6รอบนะครับผม ไป แต่ว่าแกไม่คิดจะสู้กับฉันแล้วล่ะก็ ตอนนี้ต้องถูกฉันทำลายจนไม่เหลือซากแน่
お前たちが戦う意志を見せなければ、俺はこの星を破壊し尽くすだけだ。
เย้ย broly กูเสียหมาหมด <laughs> ตอนนี้ damage ปลาไม่เท่าไหร่ครับผม4 ล้าน 4 ล้าน 1นะแล้วก็มี defense อีก 480,000มี item วิทไหมไม่มีเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะยืนช่อง1ไหวหรือเปล่า โอเคงั้นตีรอบเดียวไม่เป็นไรนะแต่ขอโชว์แบบหนักๆได้ไหม เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นเท่าไหร่นะ ถึง10 ล้านแน่นอนผมว่านะถึงไหมนั่น13 ล้านเป็นไงโหโคตรแรงอ่ะ ถ้าไม่ตายต่อไปเบิ้ลมี14 ล้านเชื่อผมไหมแต่มันต้องตายก่อนเรียบร้อยครับผม เป็นไง ฮะ stack แค่6รอบก็ปาไปแล้วอ่ะ13 ล้าน คุณลองคิดดูถ้าเกิดว่าคุณ stack ไปประมาณ10รอบอ่ะ20 ล้านไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้วนะครับผมถ้าเกิดคุณลิงก์เจอคู่ลิงก์ดีแล้วก็คุณลิงก์10ทุกลิงก์ แล้วดาวลุงเหมือนผมเนี่ย20 ล้านไม่ใช่เรื่องตลกแล้วครับผมเป็นเรื่องจริงแน่นอน นะ โอเคสรุปนะครับผมสรุปถ้าอยากจะให้ broly ตัวนี้มันเก่งอย่างเต็มที่เนี่ยเราต้องไปเล่นด่านที่มัน passive มันตรงเงื่อนไขของมันนะครับผมอย่างเช่นข้อ4เนี่ยเห็นไหมเมื่อเจอศัตรูที่เป็นแขก pure ไซย่าไฮบริดไซย่าหรือ movie hero เนี่ย มันจะมีการตีเบิ้ลธรรมดาซึ่งมีโอกาสเป็น 70% เป็นท่าไม่ตายนะครับผมและจะมีโอกาส ลด damage ที่ได้รับและเพิ่มโอกาส critical อีก 18% หลังยิงท่าไม่ตายนะครับผม และข้อ 5 เมื่อเจอโกคูเนี่ย แน่นอนเบิ้ลท่าไม่ตายเป็น 100% แน่นอนครับผม และ ลด damage ที่ได้รับและเพิ่มโอกาส critical อีก 15% มันเพิ่มมาอีกอ่ะ มันเพิ่มมาอีก อันนี้ผมไม่มั่นใจว่ามันยังไงว่ามันรวมแบบข้อ2 4ด้วยหรือเปล่า ถ้าเกิดมันรวมด้วยเนี่ย อยู่ที่ประมาณ 59% นะครับผมเกือบ 60% ถ้าเกิดมันรวม 3 ข้อนี้นะ 3 ข้อนี้ก็คือข้อ 4 มันติดโกคูมันอยู่ในหมวดของ Movie Hero ได้ไง หรือเพียวไซย่าด้วย และอีกอย่าง broly ตัวนี้เนี่ยมัน เขาเรียกว่าอะไรนะ มันเป็นทุกอย่างให้เธอได้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นโอกาสเบิ้ลและโอกาส critical เนี่ยคือมันให้มาหมดแล้วนะครับผม คือตัวเนี้ยคุณไปอัพกระดานเส้นทางอ่ะคุณสามารถอัพได้ฟรีสไตล์เลยว่าคุณจะอัพเป็นเบิ้ลนำหรือ คุณจะอัพเป็น critical ก็ได้ เพราะว่า มันมีโอกาสให้มา2อย่างเลยไง คุณจะไปอัพเบิ้ลนำก็ได้เผื่อศัตรูที่แบบมันตีเซรอบแล้วมันยังไม่ตาย มันเหลือเลือดถึงเหลืออยู่จึงหนึ่งอย่างเงี้ย บางทีมาติดรอบที่5ปุ๊บเป็นท่าไม่ตายได้เนี่ยจบเลยครับเกมจบ หรือคุณจะแบบไม่เอาละไม่เอาเบิ้ลละผม ว่าเบิ้ลมันเยอะละเอาคีดหนักๆก็ได้ครับผม อันนี้ก็แล้วแต่คุณจะไปอัพเส้นทางนะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับ broly ม่วงตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวตัวต่อไป broly เขียวตัวนี้นะมันมาแล้วนะครับผม EZA ผมเพิ่งเห็นนะ <laughs> ผมเพิ่งเห็นว่ามันมามันมาวันนี้ผมไม่เห็นไง ผมเพิ่งเห็นตอน แบบมาเนี่ยเพิ่งจะกลับมาเล่นแล้วรู้เอ้ามันมาแล้วเหรอ ผมนึกว่ามาแบบวันถัดไปอะไรเงี้ยสุดท้ายมันมาวันเนี้ยเดี๋ยวเราค่อยมาดูตัวนี้อีกทีนึงนะครับว่าไอ้ broly ตัวเนี้ยมันจะเป็นยังไงนะครับผมตอนนี้ผมอัพแล้วเดี๋ยวแค่มาลองเล่นให้ดูนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่ โอเค สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ